สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมีนเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านเบอร์ 18 คาร์เซ็นเตอร์เป็นประจำเช่นเคยอีกเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะมีนจะพามาดูเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Nissan Almera นะคะ เป็นตัว 1.2 VL นะคะ รถคันนี้ปี 2013 เลยนะคะทุกคนใช้เงินผ่อนเพียง 4,000 บาทนะคะ ผ่อน 72 งวดนะคะ นี่เลย สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดีดำดุมากนะคะทุกคน ก่อนจะไปรับชมตัวรถกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ไม่รอช้านะคะ ไปชมตัวรถกันเลย เริ่มต้นกันที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟสวยใสไม่แตกไม่ชำรุดนะคะทุกคน ถัดมานะคะที่ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้กับตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ได้กระจังหน้าสีดำขอบโครเมียมแบบนี้นะคะ โลโก้นิสสันสวยงามชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียนกม 8626 ร้อยเอ็ดนะคะ นี่เลยสวยดำดุนะคะต้องบอกเลยผ่อนเพียง 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนและราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 185,000 บาทเท่านั้นนะคะ สวยงามมากคันนี้ทุกคนน่าใช้น่าคบหาจริงๆนะคะ ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะฮาโลเจนสวยงามไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ สวยๆใสๆนะคะ เดิมๆมากับรถเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อนิสสันเดิมๆนะคะ เป็นล้ออลลอยนะคะ ทุกคนสวยๆนะคะคันนี้ นี่เลยแม็กคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นขอบ 15 นะคะ ทุกคน สวยกริบนะคะ ไม่มีสนิมนะทุกคนสวยๆเดิมๆกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ไฟเลี้ยวแก้มข้างมีให้นะคะ พี่ๆค่ะ กระจกข้างนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถให้เลยนี่ สวยงามต้องบอกคันนี้ดำดุมากและที่สำคัญผ่อนเพียง 4,000 ทุกคนได้รถเก๋งแบบว่า 4 ประตูนะคะ ใช้งานกันเลยนะคะ มือจับประตูนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมนะคะพี่ๆค่ะ กุญแจระบบ keyless นะคะ เป็นรีโมท keyless กดตรงนี้นะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถได้เลยนะคะ ลายน้ำกระจกเดิมนะคะ ไม่มีประวัติการแตกเปลี่ยนเคลมนะคะ ถัดมานะคะ มาที่ด้านในกันนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าก็จะเปิดมาเจอกับเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าลายสปอร์ตนะคะ ตัวนี้นี่เลย เบาะผ้าสวยๆนะคะ เดิมๆไม่ฉีกไม่แตกไม่ขาดนะคะ พี่ๆขาพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ โลโก้นิสสันสวยงามนะคะ ถุงลมนิรภัยมีให้เนาะ คันนี้สวยๆครบๆ มาขออนุญาตเข้าไปในตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทให้ได้ดูคันนี้ต้องบอกเลยมาพร้อมกับ Push Start นะคะทุกคนนี่รถปี 13 ได้ Push Start มาด้วยนะคะ นี่เลยสตาร์ทเครื่องให้ได้ชมกัน มาดูเลขไมล์กันนะคะ Nissan Almera นะคะ 1.2 VL นะคะทุกคนไมล์ใช้งานคันนี้อยู่ที่ 140,000 นะคะ 5,300 กว่าโลเท่านั้นนะคะ สวยๆเลยนะคะ พวงมาลัย นี่ สวยงามภายในนะคะ ก็ได้เป็นแอร์นะคะ แอร์ออโต้ด้วยทุกคนคันนี้ นี่เลย เย็นฉ่ำนะจ๊ะ ว้าว สวยงามนะคะ รูปทรงเป็นวงกลมนะคะ เครื่องเล่นก็ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆค่ะ หัวเกียร์นะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดตัวรถได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆ ใช้งานได้ปกติทุกสิ่งอย่างนะ เครื่องเล่นก็เปิดติดปกตินะคะ พี่ๆค่ะก็ได้ FM CD AUX นะคะ ใช้งานกันเลยนะคะอ่ะภายในสวยงามนะ พลาสติกเดิมๆ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดได้รถบอดี้เดิมๆเลย แล้วก็แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ทรงกลมคลาสสิกแบบนี้นะคะ หัวเกียร์สวยงามนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ใช้งาน ผ่อนเพียง 4,000 ทุกคนถูกมากๆนะคะ มา เดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆนะคะ รอบๆคันกันนะคะ กระจกข้างลืมแจ้งนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้เลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตซอกประตูเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขสวยงามดังเดิมนะคะ อยู่ทุกอย่างนะ มือปลดตรงนี้นะคะ สีโครเมียมนะคะ กระจกคนขับออโต้นะคะคันนี้ สวยๆเลยนะคะ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้นะคะ ทุกคน มา ทุกคนวันนี้อากาศดีๆนะคะ มาชมรถสวยๆกันชมแล้วก็กดถูกใจกดคอมเมนต์กดแชร์ให้มินได้นะคะ จะขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ ภายในนะคะ ด้านหลังเบาะที่นั่งนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังก็สวยงามเช่นกันนะคะ นี่เลย 4 ประตูไซส์นี้ต้องบอกเลยออเมร่าก็เป็นอีกรุ่นนะคะ ที่ภายในด้านหลังค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ ทุกคนสูง 200 เข่าก็ไม่ติดอย่าว่าแต่ 170 เลยนะคะ ภายในด้านหลังกว้างมากๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูหัวน็อตซอกประตูกันนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ถอดไม่ไขนะคะ พี่ๆคะสนใจคันนี้ก็รีบเลยนะคะ ผ่อนเพียง 4,000 นะทุกคน คนแบบว่ารุ่นนี้เนาะก็ค่อนข้างหายากเนาะคนใช้อยู่เขาก็ไม่อยากจะขายนะคะ แบบคันนี้ก็ได้มานะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอเมร่ารถเก๋ง4ประตูที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มันกว้างนะคะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรรถเก๋งที่หรูไซส์ผู้ดีผ่อนสบายเอางี้ดีกว่านะคะทุกคน น่ะมาถัดมานะคะที่ด้านหลังนะคะยางหลังก็ เป็นขอบ 15 นะคะทุกคนแม็กอลลอยนะคะทุกคนนิสสันเดิมๆนะคะ ไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือนะคะทุกคนก็ซุ้มซอกสวยงามนะคะถัดมานะคะที่ด้านหลังนี่เลยไฟท้ายสวยๆนะคะทุกคนรูปทรงสวยงามนะคะสไตล์ Nissan Almera เนาะคันนี้ก็ 1.2 VL นะคะทุกคนโลโก้ Almera Nissan อยู่เดิมแบบนี้เลยนะคะด้านหลังก็ไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์เส้นไล่ฝ้านะคะมีให้ครบด้านท้ายนะคะไม่บุบไม่คดไม่มีรักยิ้มนะคะสวยงามสภาพบอดี้เดิมๆเลยนะคะซื้อรถกับมินเนาะมินก็รับประกันเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าให้พี่ๆอยู่แล้วนะคะ เปิดมานะคะเจอกับช่องเก็บสัมภาระนะคะกว้างๆเลยนะคะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้เลย5ใบนะคะทุกคนสวยงามมากนะคะ ขออภัยในความขี้ฝุ่นนะคะนี่รถมันกริบมากนะคะทุกคนถ้าซื้อกับมินมินก็ล้างทำความสะอาดให้สปาให้อย่างดีนะคะก่อนรับรถนะคะ นี่เลย ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงอีกละ ฝาท้ายนะคะทุกคนขออภัยด้วยนะคะเซอร์ซาซามากช่วงนี้นะคะนี่เลยสวยงามนะคะหัวน็อตเหลี่ยมคมกริบไม่แกะไม่ถอดไม่ไขนะคะรูปทรงสวยงามไม่คดไม่บุบนะคะถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากๆนะคะทุกคนนี่เลย Nissan Almera คันนี้นะคะผ่อนเพียง 4,000 พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อมินได้เลยนะคะคันนี้คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานเนาะซื้อสดก็ยังได้นะคะทุกคน 185,000 บาทนะคะผ่อนเพียง 4,000 บาท 72 งวดนะคะแล้วก็ผ่อน 4,000 บาทตลอดอายุสัญญานะคะทุกคนไม่มีบวกเพิ่มนะคะผ่อนเท่าไหนเท่านั้นนะคะจนกว่าจะหมดสัญญานะคะทุกคน ด้านท้ายนะคะก็ล้อด้านหลังอีกฝั่งนะคะ แม็กอลลอยนะคะขอบ 15 หัวน็อต4รูแบบนี้นะคะสไตล์ Nissan Almera นะคะสวยๆเดิมๆนะคะนี่เลย มือจับประตูสีโครเมียมนะคะต้องบอกเลยคันนี้เกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ได้เป็นกุญแจระบบ keyless push start ต่างๆก็มีให้ครบนะคะ เป็นรถที่ทันสมัยน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะคะทุกคน รูปทรงดีนะคะหรูหราแล้วก็ที่สำคัญกว้างนะคะทุกคน รถเก๋งไซส์นี้นะคะกว้างมากๆนะคะทุกคนนี่เลย ราคานี้ไซส์นี้ปีนี้นะคะถือว่าคุ้มค่านะคะทุกคนได้รถปี 2013 เกียร์ออโต้ด้วยนะคะกุญแจระบบ keyless นะคะทุกคน สวยงามนะคะ กว้างทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ทุกคนด้านหน้านี่คือสูง 200 เข่าก็ไม่ติดนะคะ นี่เลย ไม่ได้แบบว่าปรับถอยไปก่อนนะคะ ถึงจะข้างหลังกว้างอะไรเงี้ย คือตัวรถเขากว้างมาแต่เดิมนะคะ นี่เลย สวยงามนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เบาะผ้านะ ไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดไม่ชำรุดนะคะ แล้วก็สายเบลต์ดึงตึงปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ภายในตัวรถเนาะก็มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะทุกคน ลิ้นชักสวยเดิมไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ ทุกคน พี่ๆท่านไหนเนาะอยากได้รถเก๋งผ่อนสบายๆก็คันนี้เลยนะคะ ใช้เงินผ่อนเพียง 4,000 บาทต่อเดือนนะคะ เงินเดือน 11,000 ก็ซื้อได้นะคะคันนี้ สบายๆนะคะพี่ๆขา สนใจเนาะโทรหามินได้เลยนะคะ ใสๆก็ฟรีดาวน์ให้ได้นะคะ เครดิตใสๆก็ฟรีดาวน์ให้ได้นะคะ ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ ถ้าต้องการนี่เลย เดี๋ยวพาไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะกันต่อนะคะ
มาชม
ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้เลยนะคะ ได้เป็นเครื่อง 1,200 เบนซินนะคะ ทุกคน ตัวเครื่องนะคะ สวยๆเดิมๆ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ได้เป็นเครื่องนิสสันเดิมๆนะคะ ทุกคนนี่เลย คานข้างหน้านะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีไขนะคะ สติกเกอร์เดิมๆนะคะ ทุกคนนี่เลย ถ่ายกันให้ดูชัดๆนะคะ แผ่นเพจมอกต่างๆนะคะ อยู่ครบฝากระโปรงเดิมเขาเลยนะคะ นี่เลย พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ทักมาได้เลยโทรได้เลยนะคะ หัวน็อตสวยเดิมนะคะ เหลี่ยมคมกริบไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีไขนะคะ ทุกคนซื้อรถกับมินมินรับประกันเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีวารันตีหลังการขายให้นะคะ ทุกคน สวยๆเลยนะคะ นี่หัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่ไขนะคะคานหน้าก็เดิมๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีไขก็คือเป็นบอดี้เดิมของเขาเลยนะคะ ทุกคนนี่เลย พี่ๆที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ สามารถพาช่างที่ดูรถได้นะคะ มาได้เลยนะคะ ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ Nissan Almera นะคะ 1.2 VL นะคะ ปี 2013 เกียร์ออโต้ ไมล์ 140,000 นะคะ ทุกคน ก็คันนี้นะคะ ขายเพียง 185,000 บาท ขายถูกๆ ผ่อน 4,000 เท่านั้นนะคะ สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ ก็ซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรเนาะ สามารถซื้อได้หมดนะคะ ทำจองเข้ามา 1,000 บาทนะคะ ก็ทำเรื่องส่งไฟแนนซ์ให้เลยนะคะ วันนี้มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ